สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
น้ำค่ะ
คราวนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ เป็นเสื้อมีฮูดผู้หญิงนะคะ เน้นมีฮูดนะคะ ผู้หญิงค่ะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะ ลูกค้าค่ะ สี่สิบห้า กิโล ราคา สี่พัน บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนะคะ ตกตัวหนึ่งประมาณการอยู่ที่ สามสิบสาม บาทค่ะ แต่ว่า
แต่ค่ะ
แต่อีกแล้ว
อ่ะ
มีแต่อีกแล้วลูกค้ากี่ท่านแล้วคะตอนนี้ กี่ท่านแล้วคะอ่าหนึ่งร้อยท่านแล้วเออห้าร้อยท่านแล้วนะห้าร้อยท่านแล้วเออกลับมากลับมาสี่ร้อยท่าน
ไป ปืด สิบสองค่ะ
อ๋อ อ่านะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยพันสองหนึ่งพันสองร้อยท่าน
อ่ะพันสองนะคะ
เรามีโปรโมชั่นค่ะ ตัวนี้โปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกบัคเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้นทุนจะเหลือเพียงแค่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสิบเจ็ด
ค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้น่าจะเป็นหมวดสเวตเตอร์นะลูกค้าจ๋า
ใช่ไหมคะ เหมือนเหมือนจะเน้นมีฮูดนะคะ ลูกค้าค่ะ แต่อาจจะมีเป็นแบบสเวตเตอร์คอกลมปนนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นแนวแฟชั่น
ใช่ค่ะสำหรับสมาชิก สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆ
ค่ะ
สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยพี่กล้วยจ๋าตกแล้วเหลือกระสอบละ
ใช่
สองพัน เท่านั้นเองป๊า
ป๊าด
ดคุ้มมาก
เหลือแค่สองพันต่อกระสอบค่ะลูกค้าค่ะเฉลี่ยแล้วนะคะลูกค้าค่ะป๊าดคุ้มเฮงเป็นสมาชิกบัคนี้แบบว่าสุดยอดมาก
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เลิศมากนะคะลูกค้าค่ะอ่ะ
ใช่ค่ะ แนะนำเลย มีทั้งแบบเป็นแขนสั้นค่ะ เป็นแขนยาวค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นแบบมีฮู้ดนะคะ อาจจะมีเป็นคอกลมปนมาบ้างเล็กน้อยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่าเล็กน้อยแต่จะเน้นเป็นมีฮูด
แต่สวยๆยั่วๆสวยเลย
สวยอ่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำ
สวยนะคะลูกค้าค่ะ น่ารักมากนี่เป็นตัวยาวค่ะน้ำค่ะ
โอ้ยตัวยาวก็มา
น่ารักน่ารักส่วนเรื่องไซส์ก็ค้าไซส์มาให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ขาไซส์มาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
อือ อือนะคะลูกค้าสวยมากแบบสกรีนเล็กๆก็มีนะคะ
ออก ออกแรงในการใส่เสื้อใช่ไหมคะอ่ะเป็นแบบนี้เราก็มีมาเป็นสเวตเตอร์แบบมีฮูดค่ะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยสีแดง
สวย
ลูกค้าจ๋าสีแดง
น่ารักน่ารัก ไม่ของเขาเนี่ยน่ารัก
โอ้ยเนาะใส่ขับลงขับรถค่ะลูกค้าจ๋าได้หมดนะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นๆลูกค้าจ๋าและต้นทุน สิบเจ็ด บาทเนี้ย
เหลือ สิบเจ็ด บาทเท่านั้น
ป๊า
ทุนสำหรับสมาชิกบัคนะคะ
ด
เหลือ สิบเจ็ด บาทจาก สามสิบสาม บาทค่ะลูกค้าค่ะป๊าด
คุ้มมาก
มีหูต้นทุน สิบเจ็ด บาทลูกค้าค่ะสเวตเตอร์ต้นทุนสิบเอ่อสิบเจ็ด บาทนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ เน้นเป็นเนื้อสเวตเตอร์ได้
ขายตัวละร้อยก็ได้ เน้นไปไวตัวละร้อยตัวละร้อยก็ได้นะคะ แต่ไม่แนะนำขอร้อยห้าสิบก่อน
ใช่ค่ะ อ่ะได้
ร้อยห้าสิบ ร้อยเก้าเก้านะคะ ลูกค้าขาได้เลยนะคะ
ใช่ พี่กล้วยดูสิแบบเนี้ยเดี๋ยวที่หนูจับอ่ะ
ยังไงคะ
ขายตัวละร้อยไม่ได้นะ
ไม่ได้เสียดาย
ไม่ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าดู
เสียดายเนื้อผ้า
สวยอ่ะ ลูกค้าจ๋าสวยเลยนะคะ
ป๊าด
อุ้ยแนะนำอ่ะ
ยิ่งขนมาแบบนี้ค่ะน้ำค่ะขนขนมาเลย
อ่ะคนคนก็มา
ป๊าดลูกค้าค่ะเป็นขน fur มาเลยค่ะเป็นขน fur มาเลยนะคะลูกค้าค่ะพูดคุณนะเง่าหอดพี่เป็นแฟชั่นเป็นแฟชั่นนะคะลูกค้าค่ะน่ารักมากต้นทุนสมาชิกเพียงแค่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะคุ้มมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจากใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วอย่ารอช้าค่ะ
ค่ะ
ต้อง F เลยค่ะลูกค้าจ๋าต้อง F เลยนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะมีจำนวนจำกัดนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวลูกค้าถามว่าโอ๊ยโปรโมชั่นหมดวันไหนโปรโมชั่นเราหมดสิ้นเดือนแต่
อ่า ค่ะ แต่
แต่รอซื้อสิ้นเดือนบ่ได้เด้อบ่ได้นะคะลูกค้าจ๋า
อ่าเรามีแต่นะคะ สินค้าไปไวมากหมดเร็วมากนะคะบอกเลยนะคะลูกค้าขารีบๆกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ล่าสุดอะไรเมื่อเช้าแจ็คเก็ตยีน
ยังไงคะ ไปแล้ว
ไปแล้ว
รีวิวปุ๊บหมดปั๊บนะคะลูกค้าขา
หมดเบิ ดบัดนี้เกลี้ยงอัดลาดลูกค้าจ๋า
แต่บอได้น้ำเขานะ
นะ
ไม่ทันไม่ทันนะคะหมดไวมากนะคะลูกค้าค่ะแนะนำเลยรายการโปรของบัคคือแต่ละรายการคือหมดเร็วมากนะคะแนะนำเลยซื้อไว้เลยซื้อเก็บซื้อตุนไว้เลยนะคะแล้วก็รีดออกมาเตรียมขายได้เลยเพราะว่าช่วงนี้ค่ะน้ำค่ะ
อ่ะแชมเปี้ยนค่ะ ใช่ค่ะ จ๋า
เงินโบนัสออกเยอะเด้
โอ้โห
อหนุ่มสาวชาวโรงงานนะ
ใช่ค่ะ
โบนัสออกเยอะนะคะช่วงนี้ช่วงเดือนนี้กันนะคะลูกค้าค่ะ
ซื้อเสื้อผ้ากลับบ้านเนาะเดี๋ยวกลับบ้านปีให่ม่นะคะลูกค้าจ๋าซื้อฝากลูกซื้อฝากญาติซื้อฝากหลานค่ะลูกค้าจ๋าช่วงนี้ใครที่ขายเสื้อผ้าต้องสต็อกไว้เลยนะ
อ่า ใช ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวของเรานะคะลูกค้าจ๋าอาจจะแบบว่า
นี่ยังไง
ทยอยจะส่งหลังวันที่ยี่สิบหก
อ่า
ก็น่าจะไอ้นี่แล้วเนาะน่าจะซาซาแล้วเรื่องขนส่งนะคะ
วันที่ยี่สิบหกก็น่าจะเริ่มปิดแล้วนะคะขนส่งนะคะคือรับยี่สิบหกวันสุดท้ายกันแล้ว
forever ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าของเรายังเปิดนะ
ค่ะ
ของเรายังเปิดสำหรับใครที่รับสินค้าขายช่วงปีใหม่เข้ามาได้นะคะลูกค้าจ๋าเราปิดแค่สองวันเท่านั้นคือวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
สองวันค่ะลูกค้าจ๋านอกนั้นเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่าใช่เลยค่ะเข้ามาได้เลยมาเป็นเพื่อนเราหน่อยเราก็จะอยู่เงาเงา
อ่ะ จะเงาเงาง้อยง้อยนิดนึงนะคะ
อยู่เงาเงาเข้ามาพูดคุยกันได้มาทานไอติมฟรีได้ชากาแฟฟรีได้นะคะ
ใช่ค่ะ เมื่อไหร่ที่ท่านลูกค้าบอกว่าโอ๊ยเหงาจังเลยปีใหม่นี้ไม่มีเพื่อนไม่รู้จะเข้าดาวไหนมาเข้าดาวกับเราค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ มา เขาดาวเราไม่อยู่
คนอื่นคนอื่นนับตอนเที่ยงไอ้นับตอนกลางคืนเรานับตอนเที่ยงเที่ยงวันลูกค้าจ๋านับถอยหลังกันเลยเรานะคะ
ค่ะ เขาเที่ยงคือเราเที่ยงวันกันเลยทีเดียวนะคะมาฉลองกันก่อนนะลูกค้าค่ะ
อ่าใช่ค่ะลูกค้าจ๋า แมนจ้ะป้า มา โอ้ยลูกค้าเปิดดนตรีตึมๆมาเลยนะฉลองนะ
อ่านะคะเปิดเพลงมาเลยนะคะติดเครื่องเสียงมาเลยทีเดียวพร้อมโคโยตี้
อ่ะ
ไม่ไหวนะ
แนะนำ แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วเนาะหรือว่าใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะพี่กล้วยจ๋า
ยังไง
สามารถซื้อโปรโมชั่นให้ครบ สองหมื่น ได้เลยนะ
อ่ะ
สามารถค้าค้ากันได้เลยจะบอกว่าให้เอาตัวนี้เป็นโปรโมชั่น สองหมื่น เลยแล้วแถมอีกห้ากระสอบหนูก็เกรงว่าของมันจะไม่พอนะคะลูกค้าจ๋าสามารถค้ากันได้ลูกค้าจ๋าผ้าห่มกระสอบหนึ่งนะคะตัวนี้กระสอบหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าผ้าห่มเด็กกระสอบหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าส่งกระสอบหนึ่งนะคะโอ้ยกางเกงกระสอบหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋า
อ่า ได้ ได้ ได้เลย ส่ง ส่งพนะ นะคะลูกค้าค่ะ
ทำไม ทำไมใครพาหนูพูด
คนภาคกลางเลยดูออก
ใครพาหนูพูดนะคะลูกค้าจ๋า
ส่งนะส่งนะคะ
อ่ะ ซื้อให้ครบสองหมื่นลูกค้าจ๋าครบสองหมื่นปุ๊บได้ตัวแถมไปเลย
ค่ะ ใช
คุ้มม่ากนะคะลูกค้าจ๋า
อุ้ยสวยอ่ะน่ารักอ่ะ
สวยเลย
น่ารักมากนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยเลยแนะนำเลยนะคะหมวดนี้ไม่จำเป็นต้องแบบหนาวมากนะคะใส่คลุมก็ได้คลุมแดดคลุมลมนะคะ
อุ้ยสวย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเน้นเป็นเนื้อสเวตเตอร์นะคะลูกค้าจ๋าแต่ก็ยังเป็นแบบว่าสวมหัวด้วยมีฮู้ดด้วยนะคะลูกค้าจ๋าค้ามาเลยแขนสั้นแขนยาวนะคะมาเลยเรื่องสีสันมีคละมาเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่า ใช่แต่เป็นตัวนี้มีฮูดนะคะส่วนใหญ่นะคะลูกค้าค่ะ
แนะนำนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
อ่านะคะสวยๆเลิศๆกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าค่ะ อ่ะต่อค่ะน้ำค่ะ
อ่ะ อ่ะไปไปเรื่อยๆไปยาวๆลูกค้าจ๋าเดี๋ยววันนี้น่าจะน่าจะเป็นไลฟ์สุดท้ายแล้วไหมเดี๋ยวน้ำแจ้งนิดนึงใครที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้นะคะลูกค้าจ๋าอย่าลืมเราแจ้งกันทุกไลฟ์เลยอะเราแจ้งกันทุกไลฟ์เรากลัวลูกค้าพลาดพี่กล้วยจ๋า
ไปไหน ใช่ใช่ค่ะ ว่า ยังไงคะน้ำ
สำหรับใครที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าคอมเมนต์มา
อ่ะ
กดไลค์มาแชร์ไปรัวๆค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
กดคอมเมนต์เสร็จแล้วไลฟ์นี้จบออกไปกดโพสต์ใหม่อีกลูกค้าจ๋าโพสต์เดิมๆที่เราไลฟ์นะคะไปคอมเมนต์ไปกด่แชร์กันรัวๆให้เป็นแฟนตัวยง
อ่ะ ใช อ่าได้เลย
ลูกค้าจ๋าแฟนตัวยงวันที่เจ็ดมกรา
พร้อมกัน
อ่ะเรามีนัดกันนะวันที่เจ็ดมกราค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ สิบโมงเช้าคร่าวๆโดยประมาณนะคะสิบโมงเช้าโดยประมาณนะคะลูกค้าค่ะเราจะมาแจกกันแจกจริงแจกจังแจกอลังการมากบอกเลยนะคะลูกค้าค่ะงานช้างสุรินทร์ก็ไม่สู้บอกเลยค่ะ
ใช่ค่ะ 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 โอ้โห ไม่สู้หนูบอกเลย
ไม่สู้เลยไม่สู้งานนี้ของเรานะคะแจกให้สำหรับแฟนตัวยงของเพจบัคเรานะคะลูกค้าค่ะรอกันเลย
ใช่ค่ะ
รอหน้าไลฟ์กันเลยนะคะสิบโมงเช้านะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่ารวมๆแล้วนะคะลูกค้าจ๋ารางวัลของเรานะคะโอ้ยหนูกลัวพูดผิดจังเลย
ค่ะ
<laughs> รางวัลของเรารวมแล้วมูลค่าหนึ่งล้านกว่าบาทนะคะลูกค้าจ๋าหนึ่งล้านกว่าบาทเลยนะลูกค้าจ๋าสำหรับแฟนตัวยงมีสิทธิ์ก่อนอยู่แล้วลูกค้าจ๋าอย่างที่หนูบอกลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์ไปรัวๆใครพลาดนี่เสียดายเสียดายหนูบอ่กเลยวันไลฟ์วันที่เจ็ดมานั่งมองตาปิบๆไม่ได้แฟนตัวยงแล้วไม่ได้นะคะลูกค้าจ๋า
อ่า ค่ะ ใช ไม่ได้เด้อลูกค้าค่ะในระหว่างนี้ต้องเป็นแฟนตัวยงให้ได้ก่อนนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ เรามีเวลาอีกหลายวันนะอีกเป็นอาทิตย์เลยสองสามอาทิตย์เลยนะคะลูกค้าจ๋า
หลายวันหลายวันอยู่ อ่านะคะยังไงถึงจะได้เป็นคะน้ำค่ะ
โอ้โหกดไลค์กดแชร์ไปรัวๆคอมเมนต์มารัวๆค่ะลูกค้าจ๋าไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรมาค่ะลูกค้าจ๋าส่งสติกเกอร์มาก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือจะสอบถามอะไรเข้ามาก็ได้อยากขายหมดไหนสนใจหมดไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ได้หมดเลยได้หมดเลย
หรือว่าบางท่านไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรวันนี้อากาศดีจังเลยลูกค้าจ๋าหรือว่าจะสวัสดีวันจันทร์ก็ได้
ค่ะ ได้เหมือนกัน
<laughs> สวัสดีวันจันทร์ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ได้เหมือนกัน ได้หมดนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ คอมเมนต์มารัวๆค่ะลูกค้าจ๋าได้เป็นแฟนตัวยงเนาะ
อ่
อ่ะ
ใช่แล้วนะคะลูกค้าค่ะ
กลับมาที่ตัวนี้ของเรา
อุ๊ย
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งป๊า
แถมหนึ่งไปเลยจากเฉลี่ยต้นทุนอยู่ที่
ด
สามสิบสาม บาท
ใช่ค่ะ
เหลือเพียงแค่ สิบเจ็ดบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะ
ป๊าด
ไม่มีอะไรจะคุ้มไปกว่านี้
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คุ้มเหมือนกัน
คุ้มมาก
อันนี้ก็สุดคุ้มเหมือนกันนะคะโปรสมาชิกบัค
คุ้มเลยเหมือนได้ฟรีอ่ะพี่กล้วยจ๋าเออมันก็ได้ฟรีไง
เนาะ ได้ฟรีหนึ่งกระสอบไหมคะน้ำค่ะ
มันก็ได้ฟรีไงโอ้ ยคุ้มมากลูกค้าจ๋าสี่พันเท่านั้นสี่พันได้สองกระสอบเด้อลูกค้าจ๋าสี่พันได้สองกระสอบนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะสวยเลย
ค่ะ สวยอ่ะ สวยมากลูกค้าค่ะ แนะนำเลยคุณอ่ะปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บนะคะ สินค้าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามเกณฑ์ของบริษัทบัคเราเลยนะคะ อาจมีบ้างนะจ๊ะ
ใช่ค่ะอ่ะสวยๆยั่วๆกันเลยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ จะไปแล้วยังเป็น จี ยู อยู่นะคะ
อาร์ตอุ้ยเรื่องแบรนด์ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
ยังแบรนด์อยู่ น้ำทำไมไม่ดูล่ะคะ
ไม่ได้ดูเลยลูกค้าจ๋าเดี๋ยวลูกค้าไปดูอีกทีนึงนะ
ค่ะ
น่าจะไปหลายตัวเลยนะของหนูนะคะลูกค้าจ๋าน่าจะไปหลายตัวเลยนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วอ่ะปิดท้ายด้วยตัวน่ารักน่ารักสั้นๆแบบนี้ก็ได้อ่ะอ่ะนี่เลยนะคะลูกค้าค่ะเป็น dry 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 fit ไหมคะ
อ่ะของหนูจะเป็นตัวนี้เลยสีแดงที่หนูใส่
อ่า
เลิศเลิศเลย
สวยๆคักๆเลยนะคะลูกค้าค่ะอ่ะนี่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบนึงนะคะหมวดนี้จะเป็นเสื้อแฟชั่นมีฮูดนะคะเน้นมีฮูดนะคะลูกค้าค่ะของผู้หญิงนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะ
ใช่ค่ะ
สี่สิบห้า กิโลราคา สี่พัน บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนะคะตกตัวหนึ่งประมาณ สามสิบสาม บาทแต่นะคะมีโปรสำหรับสมาชิกบัคเรานะคะซื้อหนึ่งกระสอบแถมฟรีหนึ่งกระสอบไปเลยนะคะลูกค้าค่ะต้นทุนจะเหลือเพียงแค่ สิบเจ็ด บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้าไปดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ